สวัสดีค่ะพี่เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องที่เป็นผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาระบบ TCAS รอบที่ 3 นะคะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะวิดีทัศน์ครั้งนี้เป็นวิดีทัศน์เพื่ออธิบายขั้นตอนการเข้าศึกษาว่าน้องจะต้องทำอะไรบ้างเนาะตามลำดับที่เราได้ทำการประกาศรายชื่อมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดตามประกาศดังนี้ค่ะ แต่เบื้องต้นนะคะ พี่ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ฝากบอกเพื่อนด้วยนะ เพื่อนคนไหนที่มาตามเว็บไซต์ไม่ถูกต้องนะคะ ที่พอจะแนะนำเพื่อนได้ ขอให้ติดตามเว็บไซต์ตัว oapr.rmuti.ac.th/main/admission ตัวนี้ไว้นะคะ แล้ววิธีการก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยค่ะ เวลาที่เราจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาอะไรก็ตามนะคะ ให้น้องมาดูช่องที่ของน้องเลยที่เขียนว่า TCAS รอบที่ 3 เพราะว่าน้องเข้ามาด้วยการสมัครผ่านระบบของทปอนะคะ เวลาเราประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบ หรือผู้มีสิทธิ์สัมภาษณ์ผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาพี่ก็จะประกาศที่ช่องนี้ช่องเดียวเลย เพียงแค่เปลี่ยนไอคอนตรงนี้เฉยๆนะคะ น้องมาดูช่องนี้ช่องเดียวของน้องเลยคลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้าไปที่ประกาศนะคะ ก็น้องจะเจอเป็นประกาศผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษานะคะ ซึ่งจะมีกำหนดการเบื้องต้นให้ทราบว่าน้องต้องทำอะไรบ้างนะ ก็มีประกาศรายชื่อวันที่ 1 ขึ้นทะเบียน 2-5 ลงทะเบียน 7-9 นะคะ ฝากเชิญชวนด้วยเพื่อนคนไหนยังไม่เข้ากลุ่มขอให้เข้ากลุ่มด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบขั้นตอนการเข้าศึกษาของมหาวิทยาลัยค่ะ ทีนี้เรามาดูประกาศกันนะคะ ประกาศด้านนี้น้องพี่แนะนำให้น้องทำการดาวน์โหลดแล้วก็ไปปริ้นทำติ๊กทำทีละขั้นตอนตามที่มหาวิทยาลัยแจ้งเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นประกาศที่มีรายชื่อ ว่าน้องคนใดที่เป็นผู้ผ่านการคัดเลือกเข้ามาบ้างนะคะ ทีนี้พี่จะมาอธิบายขั้นตอนการเข้าศึกษาค่ะ จะมี 4 ข้อหลักๆ ดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือน้องต้องทำการกรอกข้อมูล 2-5 นะคะ มิถุนายนผ่านลิงก์ตัวนี้ ข้อ 2 จะเป็นการส่งเอกสารรายงานตัวและการจองหอพักเนี่ยวันที่ 6 มิถุนาอันนี้ต้องมาส่งด้วยตนเองที่มหาวิทยาลัยนะคะ สามารถดูเอกสารได้เบื้องต้นได้ที่ลิงก์ตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวพี่จะสอนพาทำทีละขั้นตอนเนาะ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็นการลงทะเบียนวิชาเรียนค่ะ 7-9 มิถุนายนค่ะ ตามลิงก์ตัวนี้เลย แล้วก็ปริ้นใบไปชำระเงินที่ธนาคารด้วย ส่วนหัวข้อที่ 4 เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินกับการสั่งจองชุดนะคะ ทีนี้พี่แนะนำให้น้องเลื่อน scroll ลงมาด้านล่างค่ะ ด้านล่างอ่ะจะเป็นตารางกำหนดการที่ทาง งานรับเข้าได้ทำการ สรุปเป็นตารางให้แล้วว่า น้องจะต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 นะคะ ก็ตามที่ประกาศแจ้งเลย 2-5 ค่ะ เนาะดูหัวข้อข้างบน 2-5 ขึ้นทะเบียนนักศึกษาผ่านลิงก์ตัวนี้นะคะ อ่านข้างล่างก็ได้นะ ด้านล่างจะอธิบายอย่างชัดเจนกว่า 2-5 มิถุนายนค่ะ น้องทำการขึ้นระบบ ขึ้นทะเบียนนักศึกษาใหม่ ทำการสแกน QR code นี้ก็ได้ หรือว่าจะทำการศึกษาคู่มือตัวนี้ก็ได้นะคะ เมื่อน้องทำการกรอกข้อมูลขึ้นทะเบียนในระบบเรียบร้อยแล้ว ใบเสร็จน้องจะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ ตัวใบเสร็จฉบับนี้น้องต้องเอาไปชำระที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารกรุงศรีก็ได้ หรือถ้าน้องคนใดจะชำระเงินผ่านแอปธนาคารกรุงไทย ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ทีนี้พี่จะสอนข้อที่1เนาะ ข้อที่1กรอกข้อมูลประวัติก็ไปที่ลิงก์ตัวนี้ ก็น้องทำการกดลิงก์ได้เลย เพราะว่าตัวไฟล์ PDF เนี่ยมันจะลิงก์ออนไลน์อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว กรอกข้อมูลประวัติไปที่ลิงก์ตัวนี้ มันจะเด้งมาที่หน้าตัวระบบ ESS ตัวนี้ค่ะ ซึ่งหน้าตัวระบบตัวนี้น้องจะต้องใช้ไปจนกว่าน้องจะจบการศึกษาเลย เพราะว่ามันเป็นระบบที่สำหรับการขึ้นทะเบียนของน้องเองเลยนะคะ เบื้องต้นพอมาเจอหน้านี้แล้ว ให้น้องไปที่ดูเมนูที่ด้านซ้ายมือ ไปที่เมนูที่ขึ้นทะเบียนนักศึกษาใหม่ เลือกป้อนข้อมูลประวัติค่ะ มันจะขึ้นลักษณะหน้าตาตัวนี้นะคะ มันจะให้กรอกรหัสนักศึกษากับรหัสบัตรประชาชน รหัสนักศึกษาเนี่ยเอามาจากไหนคะ รหัสนักศึกษาเนี่ยเอามาจากน้องย้อนกลับไปดูที่ประกาศผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาของน้องค่ะ หนูสังเกตไหมด้านหน้ามีเลขของตัวเองอยู่ หนูทำการ ถ่ายรูปหรืออะไรก็ได้คัดลอกตัวนี้ไว้ นะคะ แล้วก็เอามาใส่ที่ตัวนี้คู่กับรหัสบัตรประชาชนของน้องนะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไป กรอกข้อมูลประวัติค่ะ ตอนที่น้องขึ้นทะเบียนค่ะ ตัวระบบตัวเนี้ยมันจะสามารถปริ้นใบออกมาได้2แผ่น คือ 1 ใบรายงานตัวนักศึกษากับใบขึ้นทะเบียน ใบขึ้นทะเบียนเนี่ย ก็เป็นใบเสร็จที่ต้องนำไปชำระเงินที่ธนาคารค่ะ อีกใบหนึ่งใบรายงานตัวจะให้ส่งวันที่6 มิถุนาเนี่ย พี่แนะนำให้น้องปริ้นตัวนั้นออกมาด้วยเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงวันที่6น้องก็ต้องมาส่งเอกสารแล้ว ค่ะ ทีนี้เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะพี่ น้องก็เลื่อนที่ประกาศลงมาด้านล่างเลยค่ะ รายละเอียดด้านล่างจะมีค่าใช้จ่ายแจ้งไว้แล้ว สมมุติว่าพี่เป็นผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาของบัญชี พี่ต้องชำระเสร็จเงินอยู่ที่8ยอดอยู่ที่ 8,150 บาทนะคะ อันนี้คือยอดที่น้องต้องชำระ หลังจากที่น้องทำการขึ้นทะเบียนแล้วใช่ไหมคะ สมมติว่า น้องทำการขึ้นทะเบียนวันที่2สมมติวันแรกเลยเราเปิดระบบมหาลัยเปิดระบบ วันที่2ขึ้นทะเบียนเรียบร้อย ทีนี้หนูนับไปประมาณ2วันทำการก็ได้ 2วันทำการขึ้นทะเบียนวันที่2ใช่ไหม แล้วก็นับไป 3 4 วันที่4เนี่ยวันที่4หรือวันที่5ประมาณเนี้ยน้องต้องมาทำการสร้างบัญชีผู้ใช้งานอีก เห็นไหมสร้างบัญชีผู้ใช้งานเพราะว่าเพื่อที่น้องจะสามารถใช้งานตัวระบบตัวนี้ได้ระบบ ESS นะคะเพราะว่ามันเป็นระบบที่คือวันที่7ถึง9มิถุนายนน้องก็ต้องทำการลงทะเบียนแล้ว ถ้าน้องยังไม่สร้างบัญชีผู้ใช้งานตัวเนี้ยน้องก็จะไปทำการลงทะเบียนไม่ได้นะคะ หลังจากชำระเงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลำดับถัดไปค่ะน้องต้องวันที่6มิถุนาน้องต้องมาส่งเอกสารด้วยตนเองที่มหาวิทยาลัยค่ะที่อาคาร35ชั้น2ห้องงานทะเบียนและประมวลผลนะคะเอกสารก็จะมี2ส่วนค่ะชุดที่1กับชุดที่2ชุดที่1เนี่ยก็ ดูรายละเอียดตามนี้ได้เลยค่ะหนังสือเอกสารหลักฐานการรายงานตัว อันนี้เอามาจากไหนคะก็เป็นตัวลิงก์ในลิงก์ตัวนี้หนูกดคลิกเข้าไปก็ได้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะคะ จะเป็นหน้าตัวสำหรับส่งเอกสาร อ๋ออันนี้จะเป็นหน้าที่อธิบายหรือว่าดาวน์โหลดไฟล์การส่งเอกสารรายงานตัวค่ะก็ทำตามที่เขาเลยว่า step ที่1ดาวน์โหลดไฟล์2ส่งเอกสารไอตัวส่งเอกสารนี้ไม่ต้องส่งนะคะเพราะว่า กำหนดให้ต้องมาส่งด้วยตนเองที่มหาวิทยาลัยค่ะแล้วทีนี้หลังจากที่วันที่6มิถุนายนเนี่ยน้องทำการ ส่งเอกสารที่มหาลัยเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถเข้ามาที่ลิงก์ตัวนี้ได้มาตรวจสอบสถานะการส่งเอกสารได้ว่าเอกสารน้องอะเรียบร้อยดีหรือยังนะคะ ทีนี้เอกสารลำดับถัดไป1เอกสารหลักฐานการส่ง รายงานตัวนักศึกษาใหม่นะคะ2เนี่ยก็จะเป็นใบขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาใหม่ ก็คือที่พี่แจ้งก่อนหน้านี้ที่น้องชำระเงินตั้งแต่วันที่2ถึง5มิถุนายนนะคะ ใบเสร็จใบรายงานตัวตัวนั้นเลยค่ะที่น้องจะต้องเอามาส่งในวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ต่อไปก็สำเนาบัตรประชาชนค่ะทะเบียนบ้านนักศึกษาแล้วก็ใบรบนะคะหรือว่าน้องคนในเนี่ยสมมติว่า ยังไม่ได้ใบรบเรียบร้อยแล้วนะคะน้องก็สามารถผ่อนผันเอกสารได้ผ่อนผันเอกสารก็สามารถดูที่ลิงก์นี้ก็ได้หรือว่าจะสแกน QR code นะคะ สามารถผ่อนผันเอกสารได้ค่ะแจ้งพี่เขาได้เลยนะคะส่วนเอกสารชุดที่2ค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับใบจองหอพักนักศึกษาค่ะก็รายละเอียดตามนี้เลยทะเบียนบ้าน นักศึกษาทะเบียนบ้านบิดามารดานะคะ ส่วนลำดับถัดไปค่ะหลังจากที่น้องมาส่งเอกสารด้วยตนเองเรียบร้อยแล้ววันที่6มิถุนายนใช่ไหมคะวันที่7ถึง9มิถุนายนเนี่ยน้องจะต้องทำการลงทะเบียนวิชาเรียนนะคะก็ผ่านลิงก์ตัวนี้เลยค่ะหน้าตาเหมือนกันเลย ESS ก็คือตัวนี้เลยแต่ตามที่พี่แจ้งก่อนหน้านี้ว่าน้องจะต้องทำการสร้างบัญชีผู้ใช้งานให้เรียบร้อยก่อนถ้ายังไม่สร้างบัญชีผู้ใช้งานเนี่ยจะลงทะเบียนไม่ได้นะคะ ทีนี้น้องก็ทำการลงทะเบียนได้เลยค่ะ 7-9 มิถุนายน มันจะลักษณะคล้ายๆกับการขึ้นทะเบียนเลยค่ะ ปริ้นใบเสร็จออกมา ใบเสร็จตัวเนี้ยมันเป็นค่าอะไรคะพี่ คือลงทะเบียนวิชาเรียนน่ะ เป็นลงวิชาที่หนูเรียนนะคะ แต่เรื่องค่าใช้จ่ายที่น้องชำระเนี่ยจะเป็นเรื่องของค่าหอพัก ด้านล่างเราจะมีรายละเอียดเรียบร้อยแล้วว่ารายละเอียดค่าใช้จ่ายการลงทะเบียนนะคะ น้องดูที่ตารางได้เลยค่ะ ถ้าปวสค่ะชำระอยู่ที่ 8,100 ปริญญาตรีอยู่ที่ 8,100 ถ้าภาคสมทบเนี่ยชำระอยู่ที่ 1,200 ค่ะ ทีนี้ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เรื่องของการกู้ยืมเพื่อการศึกษาแล้วก็เรื่องของชุดนะคะ การกู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ หากน้องเป็นผู้กู้รายเก่าแล้วจะมาต่อเนื่องที่มหาลัยเนี่ย เงินครั้งแรกเนี่ยน้องจะต้องสำรองจ่ายเข้ามาก่อนนะคะ ยังไม่สามารถได้คือพอเปิดเทอมปี 2566 นี้ใช่ไหมคะ น้องถึงจะทำเรื่องของการกู้ได้ เมื่อน้องทำการเรื่องของการกู้ผ่านเรียบร้อยแล้ว เงินที่น้องชำระไปเนี่ยก็จะได้คืนนะคะ ลักษณะการกู้ยืมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือถ้าผู้กู้รายใหม่สนใจที่จะกู้ยืมเพื่อการศึกษาก็มาสามารถ คลิกที่ลิงก์ตัวนี้ได้เลย แต่ตามที่พี่แจ้งบอกนะคะ ว่าเขาจะเปิดให้ผู้กู้ยืมเนี่ยของปี 66 ได้ในช่วงเปิดภาคเรียนนะคะ ก็รอเปิดภาคเรียนก่อน แล้วค่อยทำเรื่องกู้ให้เรียบร้อย หากมีข้อสงสัยนะคะ ไปถามที่เฟซบุ๊กของพี่เขาได้เลยค่ะ กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษามทรอีสานนะคะ ในส่วนลำดับถัดไปค่ะ เรื่องของการจองชุดนักศึกษานะคะ น้องสามารถจองผ่านได้เลยที่ตัวระบบออนไลน์ตัวนี้นะคะ ตัวระบบออนไลน์ตัวนี้ จะได้เป็นเซตที่น้องต้องชำระเนี่ยอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ หรือว่าน้องอยากจะมาเลือกเป็นบางชิ้น จะเลือกเป็นบางชิ้นก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าการที่หนูจะมาเลือกเป็นบางชิ้นเนี่ย ในระบบอะพี่ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะ คือสามารถสอบถามที่เพจเขาได้เลย แต่ถ้า เลือกเป็นบางชิ้นอะชัวร์สุดอะพี่แนะนำให้มาที่มหาวิทยาลัยดีกว่าค่ะ พี่เขาให้เปิดให้มาดูที่พวกชุด พวก เครื่องหมายเนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนนะคะ สามารถไปดูได้ที่อาคารสำนักงานอธิการบดีค่ะ ชั้น 1 จะอยู่บริเวณชั้นลอยนะคะ มาดูด้วยตนเองก็ได้ค่ะ เพราะว่าวันที่ 16 มิถุนายนเนี่ยจะเป็นวันปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ น้องก็จะต้องใส่ชุดตามระเบียบของมหาวิทยาลัยให้เรียบร้อยนะคะ ต้องเตรียมตัวให้เรียบร้อยก่อนนะ คือการที่น้องจะสั่งจองชุดในระบบได้เนี่ย ก็อย่าลืมเหมือนกันนะคะ ว่าน้องจะต้องทำการสร้างบัญชีผู้ใช้งานให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะทำเรื่องสั่งจองชุดได้ ถ้าสร้างบัญชีผู้ใช้งาน ไม่เรียบร้อยในระบบ ESS อ่ะ มันจะกระทบหลายส่วน ถ้าไม่สร้างบัญชีผู้ใช้งาน จะไป จองชุดไม่ได้ จะไปลงทะเบียนไม่ได้ ก็เลยไอตัวสร้างบัญชีผู้ใช้งานนั้นก็สำคัญค่ะ แล้วก็ขั้นตอนค่ะ การเข้าศึกษาก็เป็นประมาณนี้ค่ะ น้องๆคนใดหากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ในกลุ่มก็ได้นะคะ ในกลุ่ม TCAS รอบที่ 3 เนี่ย เพราะว่าทางมหาลัยได้สร้างกลุ่มไว้ให้สอบถามข้อมูลแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่จะ ส่งรูป วิธีการ แต่งกายของมหาวิทยาลัยว่าน้องปีหนึ่งถ้าตามพิธีการของมหาลัยเนี่ยเขาแต่งกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวพี่จะส่งเข้าไปในกลุ่มให้น้องได้ดูเหมือนกันนะคะ น้องคนใดที่ทำขั้นตอนอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมมาช่วยกันแนะนำเพื่อนคนที่ยังไม่ได้ทำหรือยังไม่เข้าใจขั้นตอนนะคะ ก็ฝากเท่านี้ค่ะ ก็ขอให้น้องโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ